วันนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นซานิสนะครับ ก็ วันจันทร์กับวันศุกร์ผมไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปเนาะก็เลย ไม่มีเวลาลงคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็มาชดเชยให้ นะครับ ไม่รู้ยังไงจะพูดยังไง <laughs> พูดไม่ออก ครับ <coughs>
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มก่อนนะทุกคน
ตามข้ามาเลย
เฮ้ยทีมเราเอาป่ามา2คนเลยเหรอ โอ้ย
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เฮ้ยกูก็ไม่เกิดดี แม่ อย่างนี้ผมก็ไม่เกิดดิ
แยกส่วนไปซะ
ทีมเราเอาป่ามา2คนเลยฮะ ต่อไปวะ
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
บัตรวะ
ว้าว
ล่างเดี๋ยวช่วยล่าง ช่วยล่างดีกว่าช่วยล่างดีกว่า
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ผมไปช่วยล่างก่อนช่วยล่างก่อนช่วยบัสก่อน โถ พอผมมาไม่มีใครเข้ากันเลย <laughs> ผมได้หนึ่ง เฮ้ย เอาดิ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 เอาได้นะน่ะ โหไม่ได้วะ ไประวังหลังระวังระวังระวัง ระวังนะเซียระวังนะเซีย นั่นไงกูว่าแล้ว
ระดมพล
เน็ตก็กากมากเลย มาดิ มาดิ โอ้โหโอ้โหเย้ย ก็ตายดิอย่างเงี้ย จะมาแบกแต่ก็โดนเขาแบกก่อน
จงสังเกตศัตรูให้ดี
เจ้ยอะไรวะ first blood เลยฮะ
ๆแยกส่วนไปซะ
ได้ละ เฮ้ยล่างล่างล่าง โอ้ไม่มีใครดูล่างเลย ตายหมด ไม่ทันหรอกต่อไปอ่ะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ช่วยเพื่อนผมก่อน ช่วยผมก่อน เอาดิเข้าดิโอ้บัตรมันไม่เข้า สามผมน่าจะไม่ไหว โอ้ทีผมเล่นอะไรวะเนี่ย ตัวเองด้วยนะ เลย
จงสังเกตศัตรูให้ดี
เนี่ยพอเวลาผมมาพวกมันก็ไม่เข้ากันครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทีมต้องการอะไร โอ้ยตายอ่ะ เคลียร์คลิปก่อน เอาดิ มาดิ มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโอ้โห มึงเกาะอยู่ในป้อมเนาะ พวกมึงเกาะก็อยู่ในป้อมเนาะ วาย
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เฉย ฟาร์ม
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ขอฟาร์มก่อนมันก็ได้แบบไอ้นี่
เฮ้ย
กดผิดโทษ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมแตกแล้วว่าทีมเราเอาอ่ะเฮ้ยตรงกลางบวกได้นะน่ะ ได้ปะได้ปะได้ปะเอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลยป้อมได้นะได้ปะ ป้อมได้ปะวะ น่าจะได้นะ ไปทุกคนนะ สวย เฮ้ยได้นะนะ เอาดิเอาดิคิวแรก เราต้องช่วยเพื่อนนะทุกคน ได้หมดได้หมดได้หมดเอาดิ ได้หมดได้หมดได้หมด ทีมเราได้หมด นึงขอก่อน ป้อมได้นะป้อมได้นะ <coughs> ยังไม่ได้คิวสักตัวเลย โดนล้านหมด เอาดิ ได้ตัวหนึ่งจบ เฮ้ยได้นะน่ะตรงนั้นน่ะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห เอารวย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 เอาดิเอาดิเอาดิเออ ตายหมดเลยจบได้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 โอ้โห6 นาทีจบแล้วเหรอ เร็วเกิน <coughs> เร็วมากเลยอะ เอาเรื่อง เราไปตะลุยแรงนะไปแก กดเข้าแรงไปโอ้โหจบแล้วโอ้นาทีจบแล้ว หมดเกิน ค้างค้างค้าง แอด ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน
ข้าคือผู้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมไอ้นี่ stream Speed Drifter ก็เดี๋ยวไปตะลุย rank กันผมไม่รู้ผมอยู่ rank อะไรเนาะไอ้ Speed Drifter น่าจะ rank Gold มั้ง โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย